ลักษณะสังคมไทยในสมัยสุโขทัย สมัยสุโขทัยเป็นสังคมแบบครอบครัวและเครือญาติ การปกครองแบบพ่อปกครองลูก สถานะของคนไทยในสังคมไม่มีการแบ่งชนชั้นที่ชัดเจน แต่ในตอนปลายสมัยสุโขทัยตรงกับกษัตริย์พระยาลิไท เริ่มมีการแบ่งชนชั้นที่ชัดเจน หรือชุมชนผู้ปกครองกับชนชั้นใต้ปกครอง วรรณคดีสำคัญในสมัยสุโขทัย มีดังนี้ ศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง สุภาษิตพระร่วง ไตรภูมิพระร่วง หรือเตภูมิกถา ตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ หรือนางนพมาศ ศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ผู้แต่ง สันนิษฐานว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงพระราชนิพนธ์เอง โดยเฉพาะตอนต้นที่เป็นการเล่าพระราชประวัติของพระองค์เอง ประวัติ สันนิษฐานว่าศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง จารึกขึ้นประมาณ พ.ศ. 1835 เป็นปีที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงสั่งให้สร้างพระแท่นมนังคศิลาบาศและจารึกหลักอื่นๆ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นพระเจ้าฟ้ามงกุฎ ผนวชอยู่วัดราชาธิวาสในรัชกาลที่สาม ทรงนำจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชจากพระราชวังเก่ากรุงสุโขทัยมากรุงเทพ พร้อมกับพระแท่นมนังคศิลาบาศเมื่อ พ.ศ. 2376 ต่อมาได้มีการทำคำอ่านและแปลเป็นภาษาไทยครั้งแรกตามคำอ่านของศาสตราจารย์ยอร์ช เซนเดส และใน พ.ศ. 2521 คณะกรรมการพิจารณาและการพิมพ์เอกสารทางประวัติศาสตร์ได้ตั้งอนุกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่ง เพื่ออ่านและตรวจสอบจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และได้จัดพิมพ์ขึ้นเป็นฉบับภาษาไทยที่สมบูรณ์ จารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมีความสูง 1 เมตร 11 เซนติเมตร ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ทำนองแต่ง แต่งเป็นความเรียงร้อยแก้ว แต่บางตอนมีสัมผัส ความมุ่งหมาย เพื่อบันทึกเหตุการณ์สำคัญของกรุงสุโขทัย สภาพบ้านเมืองในขณะนั้น และสดุดีเกียรติของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เรื่องย่อ จารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช มีจารึกไว้ทั้งสี่ด้าน กล่าวคือ ด้านที่หนึ่ง ทรงเล่าพระราชประวัติของพระองค์ ด้านที่สอง ความต่อจากด้านที่หนึ่ง ด้านที่สาม กล่าวถึงการสร้างพระแท่นมนังคศิลาบาสในดงตาลสำหรับพระสงฆ์แสดงธรรม ด้านที่สี่ กล่าวถึงการก่อสร้างพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ การประดิษฐ์อักษรไทย และอาณาเขตอาณาจักรสุโขทัย คุณค่าของวรรณคดี ศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช มีคุณค่าทางวรรณกรรมมาก โดยเฉพาะด้านภาษาศาสตร์ เพราะเป็นต้นกำเนิดของภาษาไทยในปัจจุบัน ในแง่ของตัวอักษร วิธีการเขียน การใช้คำ และหลักภาษา นอกจากนี้ยังมีคุณค่าด้านประวัติศาสตร์ ขนบธรรมเนียมประเพณี ศาสนา ความเชื่อ กฎหมาย การปกครอง ตลอดจนสภาพบ้านเมืองในอดีต และที่สำคัญศิลาจารึกหลักที่หนึ่งยังมีอิทธิพลต่อการแต่งวรรณคดีสมัยต่อๆมาหลายเรื่อง เช่น ลิลิตำนานพระแท่นมนังคศิลาบาศ ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนารายทิพประพันธ์พงศ์ ตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ หรือนางนพมาศ ผู้แต่ง นางนพมาศ เป็นธิดาของพระศรีมโหสถกับนางเรวดี บิดาเป็นพราหมณ์ปุโรหิตในรัชกาลพระร่วงเจ้า ซึ่งสันนิษฐานกันว่าเป็นพระยาลิไท นางนพมาศได้รับการอบรมสั่งสอนจากบิดา ทั้งทางจริยศึกษาและพุทธิศึกษา มีความรู้สูงทั้งภาษาไทยและสันสกฤต พระพุทธศาสนา ศาสนาพราหมณ์ การแต่งกาพย์กลอน โหราศาสตร์ การขับร้อง และการช่างสตรี นางนพมาศได้ถวายตัวรับราชการในพระร่วงเจ้า มีความดีความชอบพิเศษ เช่น ประดิษฐ์โคมลอยพระประทีปเป็นรูปดอกบัว ได้รับตำแหน่งเป็นสนมเอก มีบรรดาศักดิ์เป็นท้าวศรีจุฬาลักษณ์ ประวัติ เรื่องตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ มีชื่ออย่างอื่นว่า เรวดีนพมาศ หรือนางนพมาศ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงวินิจฉัยไว้ในคำนำฉบับพิมพ์ครั้งแรกเมื่อ พ.ศ. 2457 ว่า เรื่องราวของหนังสืออาจมีจริง แต่สำนวนภาษาคงแต่งขึ้นใหม่ ระหว่างรัชกาลที่สองกับรัชกาลที่สาม โดยเฉพาะนิทานแทรกเรื่อง นางนกกระต้อยตี้วิด นางนกกระเรียง และนางช้าง ซึ่งเป็นข้อความเปรียบเทียบความประพฤติของนางนพมาศ สันนิษฐานว่าเป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชวินิจฉัยว่า นพมาศ เดิมคงหมายถึงพิธีเก้าเดือน คือการเว้นเข้าพรรษา3 เดือน ข้อความที่ยืนยันชัดเจนว่าหนังสือเรื่องนี้มีผู้แต่งเติมเพิ่มข้อความใหม่ภายหลังคือ ตอนที่ว่าด้วย ชนชาติฝรั่งหลายชาติ ซึ่งยังไม่ได้เข้ามาในประเทศไทยสมัยกรุงสุโขทัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าอเมริกัน ก็เพิ่งเกิดขึ้นครั้งกรุงศรีอยุธยา เพราะฝรั่งช่างทำแผนที่คนหนึ่ง ไปทำแผนที่ให้ปรากฏรู้ได้ชัดว่าเป็นทวีปหนึ่งต่างหาก มิใช่อินเดียฝ่ายตะวันตกอย่างที่เข้าใจมันมาตะก่อน จึงได้เรียกทวีปนั้นว่าอเมริกา นอกจากนี้ยังมีข้อความกล่าวถึงปืนใหญ่ ซึ่งยังไม่มีในสมัยนั้นด้วย ทำนองแต่ง แต่งเป็นความเรียงร้อยแก้ว บางตอนเป็นบทดอกสร้อยซึ่งแต่งเพิ่มเติมภายหลัง ความมุ่งหมายเพื่อกล่าวถึงวัฒนธรรมด้านประเพณีที่ปฏิบัติกันในสมัยสุโขทัย และเพื่อเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติตนแก่ข้าราชการฝ่ายใน เรื่องย่อ เริ่มต้นกล่าวถึงประเทศ ภาษา และชนชาติต่างๆ เช่น ชมพูประเทศ มัชฌิมประเทศ ปจันตประเทศ และสิงหลประเทศ แบ่งเป็นภาษาต่างๆ เช่น มคธพากย์ สยามพากย์ หริภุชัยพากย์ กัมพูชาพากย์ และกล่าวถึงชนชั้นต่างๆ เช่น ไทย ลาว เขมร พม่า รามัญ และมะริกันหรืออเมริกัน ต่อจากนั้นย่อพระเกียรติพระร่วงเจ้า และสภาพความเป็นอยู่ของสุโขทัย ประวัตินางนพมาศตั้งแต่เยาว์วัย การศึกษาการเข้ารับราชการ ความดีความชอบในขณะรับราชการ โดยประดิษฐ์โคมรูปดอกบัว พานหมากสองชั้นรับแขกเมือง และพานดอกไม้สำหรับบูชาพระรัตนตรัย บรรยายถึงคุณธรรมของนางสนม ตลอดจนพระราชพิธีต่างๆ เช่น พระราชพิธีจองเปรียงลอยพระประทีป พระราชพิธีจรดพระนังคัล คุณค่าของวรรณคดี หนังสือเรื่องนางนพมาศให้ความรู้ทางขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นอันมาก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงใช้เป็นหลักฐานสำคัญในการทรงพระราชนิพนธ์พระราชพิธีสิบสองเดือน ความสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือการแสดงให้เห็นถึงศิลปะการช่างสตรี เช่น การประดิษฐ์โคมลอย การจัดดอกไม้ หนังสือนี้เชื่อกันว่าได้มีการดัดแปลงแต่งเติมภาษาและสำนวนผิดแปลกไปจากของเดิมเป็นอันมาก
สุภาษิตพระร่วง ผู้แต่ง ยังไม่มีข้อมูลสรุปที่แน่นอนว่าใครเป็นผู้แต่ง แต่สันนิษฐานว่าอาจแต่งขึ้นในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช หรือหลังสมัยสุโขทัยก็เป็นได้ และในปัจจุบันอาจจะมีการดัดแปลงหรือแต่งเติมจนคลาดเคลื่อนจากเดิมไปบ้าง ประวัติ สุภาษิตพระร่วง เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า บัญญัติพระร่วง ปรากฏหลักฐานเก่าแก่ที่สุดคือ จารึกอยู่ที่ผนังระเบียงด้านหน้าพระมหาเจดีย์องค์เหนือของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ในรัชกาลที่ 3 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และพิมพ์ครั้งแรกในประชุมจารึกวัดพระเชตุพน ฉบับหอพระสมุดวิชารยานรวบรวม ทำนองแต่ง แต่งด้วยสุภาษิต ตอนต้นแต่งด้วยร่ายสุภาพ จบแบบโคลงสองสุภาพ ตอนท้ายเป็นโคลงกระทู้หนึ่งบท ความมุ่งหมายเพื่อสั่งสอนประชาชน เรื่องย่อ เริ่มต้นกล่าวถึงพระร่วงเจ้ากรุงสุโขทัย ทรงมุ่งประโยชน์ในกาลภายหน้า จึงทรงบัญญัติสุภาษิตสำหรับสอนประชาชนขึ้นไว้ สุภาษิตบทแรกคือ เมื่อน้อยให้เรียนวิชา ให้หาศีลเมื่อใหญ่ มีสุภาษิตทั้งหมด 158 บท บทสุดท้ายเป็นโคลงกระทู้ คุณค่าของวรรณคดี สุภาษิตพระร่วง เป็นคติโลกและคติธรรม ใช้ถ้อยคำคล้องจองกัน สำนวนกะทัดรัด จับใจ จึงมีผู้จดจำไว้ได้มาก และนำเอาไปอ้างไว้ในวรรณคดีเรื่องอื่น เช่น กาพย์มหาชาติ ร่ายยาวมหาเวสสันดรชาดก เสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน สุภาษิตพระร่วงแสดงถึงชีวิตและค่านิยมเชิงสังคมไทยไว้หลายแง่มุม เช่น ยกย่องความสำคัญของการศึกษา รักความสงบ มีมารยาทเรียบร้อย และสุภาพอ่อนน้อม ไตรภูมิพระร่วง ผู้แต่ง พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง หรือพระยาลิไท ทรงพระราชนิพนธ์ไตรภูมิพระร่วง เมื่อ พ.ศ. 1896 ขณะครองเมืองศรีสัชนาลัยได้ 6 ปี ดังปรากฏข้อความในบานแผนกของหนังสือไตรภูมิพระร่วงว่า เจ้าพระยาเลไท ผู้เป็นลูกแห่งเจ้าพระยาเลลิไท ผู้เสวยราชสมบัติในเมืองศรีสัชนาลัยและสุโขทัย และเจ้าพระยาเลไทนี้ทะเป็นหลานเจ้าพระยารามราช ผู้เป็นสุริยวงศ์และเจ้าพระยาเรไทได้เสวยพระราชสมบัติในเมืองสัชนาลัยอยู่ได้หกเข้าจึงได้ไตรภูมิ ประวัติ ไตรภูมิพระร่วง เดิมเรียกว่า เตภูมิกถา หรือไตรภูมิกถา ต่อมาสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าไตรภูมิพระร่วง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระร่วงเจ้าแห่งสุโขทัย ไตรภูมิพระร่วง ฉบับเก่าที่สุดบันทึกไว้ในใบลานด้วยอักษรขอม เมื่อ พ.ศ. 2321 โดยพระมหาช่วย วัดปากน้ำ หรือวัดกลาง จังหวัดสมุทรปราการ ในสมัยพระเจ้าตากสินมหาราช และนายวิทูร มลีวัฒน์ ได้ตรวจสอบอีกครั้งใน พ.ศ. 2517 ทำนองแต่ง ความเรียงร้อยแก้ว ความมุ่งหมาย เพื่อทรงแสดงธรรมโปรดพระราชมารดาและสั่งสอนประชาชน เรื่องย่อ เริ่มต้นบางแผนกบอกผู้แต่ง วัน เดือน ปีที่แต่ง หลักฐานประกอบการเรียบเรียงว่าได้มาจากคัมภีร์ทางพุทธศาสนาถึง 30 คัมภีร์ และได้จากสำนักซึ่งเป็นสถานศึกษาของผู้แต่ง และบอกความมุ่งหมายที่แต่งว่า เพื่อเจริญอภิธรรมเทศนา โปรดพระราชมารดาและสั่งสอนประชาชนให้รู้จักบาปบุญคุณโทษ ตั้งอยู่ในคุณงามความดี เนื้อเรื่องเป็นการอธิบายภูมิทั้งสาม คือ กามภูมิ รูปภูมิ อรูปภูมิ กามภูมิแบ่งออกเป็น 11 ภูมิ คือ ทุคติภูมิ หรืออบายภูมิสี่ ได้แก่ นรก เปรต อสุรกาย และเดรัจฉาน สุคติภูมิ คือ มนุษยภูมิหนึ่ง สวรรค์หก ที่เรียกว่า ฉกามาพจร คือ จาตุมหาราชิกา ดาวดึงส์ ยามา ดุสิต นิมมานรดี ปรนิมมิตวสวัตดี รูปภูมิแบ่งเป็นพรหมชั้นต่างๆ 16 ชั้น ตามภูมิธรรมดังนี้ ปฐมฌานสามชั้น คือ พรหมปาริสัชชา พรหมปุโรหิตา มหาพรหมา ทุติยฌานสามชั้น คือ ปริตภา อัปปมาณภา อาภัสรา ตติยฌานสามชั้น คือ ปริตสุภา อัปปมาณสุภา สุภกิณหา จตุตถฐานเจ็ดชั้น คือ เวหัปผลา อสยีสัตตา อวิหา อตัปปา สุทัสสา สุทัสสี อกนิฏฐาพรหมห้าชั้น ตั้งแต่อวิหาจนถึงอกนิฏฐา มีชื่อรวมว่า พรหมชั้นสุทธาวาส อรูปภูมิแบ่งออกเป็นสี่ชั้น คือ อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากิญจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ ตอนต่อไปกล่าวถึงการได้กำเนิดและสภาพความเป็นไปแห่งภูมินั้นๆ อย่างละเอียดอ่อน คุณค่าของวรรณคดี ไตรภูมิพระร่วง นับเป็นคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาเล่มแรกที่แต่งในประเทศไทย มีการศึกษาค้นคว้าข้อมูลจากคัมภีร์ต่างๆ มากถึง 30 คัมภีร์ ระบุผู้แต่ง วัน เดือน ปีที่แต่ง และความมุ่งหมายในการแต่งครบถ้วน มีคุณค่าทางด้านภาษาศาสตร์ ศาสนา และสังคม มีอิทธิพลเหนือจิตใจของคนไทยมาเป็นเวลานานจวบจนปัจจุบัน